ปลาย่างเกลือ ตัวใหญ่นะ ครึ่งกิโลได้ไหมนะ
อืม
ตัวอะไร
โลขีดหนึ่ง
1 โล 1 ขีด
เอานมเอารสหวานดีกว่า
โอเค รสหวานก็มีรสชาติหน่อย
เผากันดีกว่าเอานี่เผากันเลย มดอะ
ปลาย่างเกล
มดื
อ เห็นไหม
มดกินดีกว่า
ตัวเบลเลอร์เลย
พานี่เอามาจะงัดทำไมมันแตกออกจากกันแล้วก็สิเฮ็ดได้ง่ายๆนะ เอ้ย
มันต้องมีวิธีมันต้องมี
ทำอะไรเชฟ
step ขั้นตอน
ก็เลยเอามาถากให้ก็บอกเออย่าทำได้ไงวะเออย่าทำได้ไงวะ
อีกแล้วเมนูส้มตำ อาหารโปรดของ อาหารโปรดประโยชน์เยอะ
เยอะเกินนะ
มีบวชฟักทองด้วยนะเนี่ย
ใส่น้ำปลาได้ป่าวะต้องมีนะ ไม่ต้องเราต้องพกมีเกลืออยู่นะ
เชฟมากินข้าวเลย
เอาขยับพริกนะถ้วยชามน้ำไหนะ
เนี่ยถึงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเติมแล้ว
ตาด้วย นี่ตา
รอด้วย เอ๊ะรอด้วย
กินด้วย
เอาจัดมา
เอาเลย
ไม่ได้ตัด ยายตักมาหน่อย
ไงจ้ะ
จะเอาหัวนั่งเนี่ย
ส้มตำวันนี้ก็มี เมนูปลานิลอบเกลือย่างอบเกลือ ปลาสลิดย่าง ส้มตำปลา เด็ดเด็ด
ถึง
มาเลยแข่งกับคุณปู่แล้วเลย เฮ้ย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 
เฮ้ยสู้ขอบพวกก็สู้ด้วยเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย
เยอะเลย
นะ
เชฟพอรอด้วยเว้ย
นะ นะ เดี๋ยว ใจเย็นไม่ต้องรีบ ลวก
เก่ง
ดูนี่ดู
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบลูก
มันแป๊บแป๊บ
ใจเย็นอะไรบอกแข็งแข็งแข็ง
อันนี้
ให้ข้าวหน่อยนะ
ผักชีลาว
นี่ไงนี่ไง
กับส้มตำ
ไม่มีไม่
เด็ดขาดมาก
ไม่มี
เติมข้าวหน่อยเติมข้าวหน่อย
ตรงไหน อันนี้ไม่เหนื่อยให้ทุกแกเลยทุกแก ให้ทุกแก ไม่ ยา
อย่า
เออ ทุกแก ให้ทุกแกอยากมีต้นไม้เอง
ต้นไม้นี่เองไม่แกหรอก
ไม่กู
มารู้ทันนะ
แต่ วะ
ไปป่าเหรอพลิกหน้าบีดิ
อันนี้กินอีกเปล่าไม่กินแม่เอาไปไข่ข้าวแล้วนะเอาเปล่า
ถูกต้อง เล่นแล้ว
เก่งมาก
ระวังตกเก้าอี้
ไปดูชิงช้าที่กาแฟมาเล่นชิงช้าน้องมิน
เออ
เอาน้ำมาให้น้องหน่อยมีน้ำไหมน้องมินจะกินน้ำ
ปะ
อ่ะแม่
วางไว้
เนี่ย เปิดได้เลยนะ ของวันแล้วนะ
อืม
ได้หมดแล้ว
โอ้โห ข้าวเติมใช่ไหมเติมข้าวเยอะไหม
แม่แม่ แน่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 
จำได้เพลงเนี้ย
แน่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 
อ๋อไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
แน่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 
แหม
แน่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 
เซฟรอน้องด้วย
แน่แน่
เอฟรอน้องก่อน ดูน้องด้วยนะแม่กินข้าวก่อนนะลูก ไป
แม่ไปด้วย
เซฟรอน้องด้วยแม่กินข้าวก่อนแม่ตามไป
มาแล้วหนีหนี
เปิดเพลงให้น้องเต้นนะ เซฟเปิดเพลงให้น้องเต้น
ดูอีกเดียว ปลาเล็กนี่หมดติดนะไม่ได้กินปลานึ่งปลาย่างไม่กินนะ
ไหนเขากินอยู่แล้ว
ไม่กิน
ปลาสลิดกินได้
กินไม่ได้กินไก่แล้ว คืนนี้กินไก่แล้วกัน
แต่ไก่ต้องมีแน่เพราะพ่อหนูกินไก่อย่างเดียว
ไก่มันหมุนเนี่ยไก่หมุนตรงนี้
พรุ่งนี้เอาไก่มา
ไก่เด็กๆกินได้ ตัวเดียวพอเปล่า
ไก่หมุนสองตัว
ไก่มาสองตัว
เดี๋ยวเพื่อนในโทรมาด้วย คนหนึ่งไอ้นัท
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่เราซื้อใต้สะพาน
ไปด้านเด่นรักกินนะ
มันจะมาทุกวันเสาร์มันหยุดวันหนึ่ง
ไป ไป
ใช่ เพื่อนมันแหละ มันหยุดวันเดียววันเสาร์วันอาทิตย์กลับ มันจะมา ทุกวันเสาร์อะ เย็น พรุ่งนี้มันมาพอดี
อืม มาได้เลย
มันมาถึงก็มืดหน่อยเย็นขับรถมอเตอร์ไซค์มา
นอนนี่เลย ไม่ต้อง
จะนอนได้เปล่า ลองถามดู
ทำงานไม่ได้บ้านเพื่อกันนี่เหรอ
นอนได้พ่อหนูนอนเต็นท์
ทุกคนน่ะ
หนูบอกเขาแล้ว
ทุกคนน่ะ
พ่อหนูบอกว่าเดี๋ยวพ่อนอนเต็นท์
อืม
แต่ถ้าพ่อเราเต้นก็ถือว่าอยู่ได้หมด
นี่ไง
ส้มตำครับวันนี้ เรียบร้อย
เราจะมาแล้วมานอนนี่เลยอ่ะ
เรียบร้อยครับส้มตำนะวันนี้เอาไว้
เดี๋ยว
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้
เพราะถ้ามาแล้วต้องกลับเนี่ยมันจะยังอยาก กินก็เต็มที่ก็กลัวจะมองอยากกลับเนี่ยพะวง
สวัสดีครับ